สองกักฉันรับไม่ไหว หลังได้ยินข่าวว่า NVIDIA จะลงทุนในหุ้นของ Intel เพื่อรวมเทคโนโลยีกราฟิกและ AI ของ NVIDIA เข้ากับชิปของ Intel ก็ถือเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่สำหรับวานนี้นะครับ เมื่อมีการเผยว่าทาง NVIDIA กำลังจะลงทุนกับ Intel ผ่านการถือหุ้นของ Intel นะครับ มูลค่าการลงทุนของ NVIDIA ที่จะลงทุนใน Intel นะครับ มูลค่าถึง ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความเคลื่อนไหว และความเชื่อมั่นของนักลงทุนต่อศักยภาพของ NVIDIA และ Intel ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยีระยะยาว ซึ่งตั้งแต่ทาง NVIDIA ประกาศว่าจะถือหุ้นนะครับหุ้นของ Intel จาก ยี่สิบสามจุดสองแปด ดอลลาร์สหรัฐ ก็พุ่งสูงขึ้นอยู่ที่ สามสิบจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าพุ่งสูงถึง ยี่สิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหุ้นของ NVIDIA นะครับ ก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อย โดยการดีลครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นดีลใหญ่ของวงการเทคโนโลยี และอาจจะทำให้ Intel ได้พลิกเกมอีกครั้ง เมื่อมีการรวมจุดแข็งของทั้ง Intel และ NVIDIA เข้าไว้ด้วยกัน โดยได้ผลประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับ โดยทาง Intel ก็ได้พัฒนา System on Chip หรือว่า เอส โอ ซี ที่รวม ซี พี ยู สถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดหก ของ Intel เข้ากับ จี พี ยู ของ NVIDIA ไว้ในชิปเดียวกัน ซึ่งชิปเซ็ตของ Intel รุ่นต่อไปนะครับ อาจจะมีการพัฒนาในด้านของ AI และกราฟิกอย่างก้าวกระโดด เพื่อแข่งขันกับคู่แข่งทางตรงอย่าง เอ เอ็ม ดี Ryzen ที่มีการพัฒนาทั้งกราฟิกและ AI ในชิปเซ็ตของตัวเองแล้วนะครับ และหลังๆมานี้นะครับ ก็ไม่ได้ทำชิปแบบสเปคเกินราคามาแล้วนะครับ เพราะ Intel ก็เริ่มตามไม่ค่อยทัน ส่วนฝั่งของ NVIDIA นะครับ ก็จะได้ผลประโยชน์ในเรื่องของ ซี พี ยู สถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดหก ที่ใช้ในระบบศูนย์ข้อมูลหรือว่า Data Center รวมถึงโครงสร้างพื้นฐาน AI ของ NVIDIA ในการรองรับการประมวลผลที่ซับซ้อนและปริมาณข้อมูลขนาดมหาศาล ซึ่งทาง NVIDIA นะครับ ก็ดักทางไว้หลายทางเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นชิปสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดหก ที่เพิ่งมาร่วมกับ Intel นะครับรวมถึงชิปเซตที่เป็นสถาปัตยกรรม อาร์ม โดยทาง NVIDIA ได้ไปร่วมกับ MediaTek เช่นเดียวกัน ก็คาดว่าผู้ใช้นะครับ แม้จะไปทางไหนเนี่ย ก็มีสิทธิ์เจอ NVIDIA ทั้งนั้น ถึงแม้ชิปที่ NVIDIA ไปร่วมมือนะครับ อาจจะไม่ใช่เจ้าตลาดในปัจจุบันนี้แล้ว การผสานจุดแข็งจาก System on Chip หรือว่า เอส โอ ซี จาก Intel ที่สามารถผลิตชิปเองได้ ถึงแม้จะยังไม่ได้มีเทคโนโลยีล้ำหน้าเท่ากับ ที เอส เอ็ม ซี ผู้รับผลิตชิปเซ็ตยักษ์ใหญ่ แต่ในอนาคตนะครับ ก็คาดว่าทาง Intel จะใช้จุดแข็งของ ซี พี ยู ผนวกกับจุดแข็งของ จี พี ยู จาก NVIDIA และสถาปัตยกรรม AI ที่ NVIDIA ออกแบบ ทำให้เกิดฮาร์ดแวร์ใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งงานวิจัย AI การประมวลผลข้อมูล ตอบโจทย์แม้กระทั่งการเล่นเกม Content Creator การ render ตัดต่อวิดีโอต่างๆ ซึ่งก็อาจจะช่วยให้ประมวลผลได้ดีขึ้น ประหยัดพลังงานมากขึ้น และเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคมากขึ้นนะครับ ส่วนชิปในอนาคตที่เป็นผลงานจาก สอง ค่ายนี้ร่วมมือกันนะครับ จะทำการกักสเปคไหม ส่วนตัวนะครับก็มองว่าในช่วงแรกก็อาจจะไม่มีการกักสเปคนะครับ รวมถึงจะอาจจะมีราคาที่คุ้มค่า เพื่อมาแข่งกับคู่แข่งอย่าง เอ เอ็ม ดี Ryzen ซึ่งชิปเซ็ต ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี Ryzen นะครับ ในยุคหลังๆนี้ก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการประมวลผลกราฟิกและ AI ที่เหนือกว่า Intel พอสมควร และเทคโนโลยีการผลิตชิปของ Intel นะครับก็ยังไม่เท่า ที เอส เอ็ม ซี ซึ่งทาง Intel นะครับก็อาจจะต้องผลิตชิปเซ็ตคุ้มราคา มาเพื่อแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดจาก เอ เอ็ม ดี Ryzen อีกครั้ง ส่วน Product ด้าน จี พี ยู นะครับ อันนี้ก็ต้องมาติดตามกันอีกที ว่าทาง Intel Battlemage จะมีการอัปเกรดอะไรหรือไม่นะครับ แต่ในเรื่องของกราฟิกหรือว่าการ์ดจอ NVIDIA อาร์ ที เอ็กซ์ หลังจาก ห้าสิบ Series นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ายังจะมีการกักสเปคอยู่หรือไม่ เพราะ Blackwell ของ NVIDIA นะครับ ก็ยังถือว่าก้าวล้ำนำคู่แข่งอยู่หลายช่วงตัว รวมถึงในส่วนของซูเปอร์คอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ก็ยังไม่มีคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อสำหรับ NVIDIA เช่นเดียวกัน เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH Thailand กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH Thailand Future is coming. Let's go with NEOTECH Thailand ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH Thailand.